นี้ นะครับ ขายในประเทศเสีย200 200เมื่อวานเราบอกว่าอะไรครับของเอาออกจากคลังทัณฑ์บนเมื่อวานมาตรา14ถ้าเอาของเข้าคลังบนแล้วขายในประเทศเกิดอะไรขึ้นเพราะคลังทัณฑ์บนนั้นเป็นไปเพื่อการส่งออกถูกไหมขายในประเทศเงาค่าภาษีอากรทำงานไง จำได้ไหมเมื่อวานภาระค่าภาษีอากรเกิดครับ เกิดอะไรขึ้นกับไอ้200นี่ครับ ชำระอากรดิ ผ่านพิธีการ เงาทำงานไงครับเมื่อวานไง ชำระอากรแล้วก็ภาษีต่างๆที่เกี่ยวข้อง200นี่ขายในประเทศไง ขายในประเทศ เรียบร้อย200เรียบร้อยแล้ว เราขายในประเทศเราก็เอาออกครับ เราไม่ต้องเสียไปตั้งแต่ 1,000 ครั้งแรกเราก็เอาไอ้ที่ออกขายในประเทศ200ก็สปลิตมันออกมาแค่200ยังเหลืออีกเท่าไหร่ครับ เหลือ800นะ เหลืออีก800 800ปรากฏว่า เราขายไปที่ ส่งออกครับขายไปที่ มาเล400มาเล400นะครับ ไปสิงคโปร์อีก400อีก400จบไหมแบบนี้ พวกเราเห็นอะไรไหมครับ800นี่หมดยัง หมดแล้ว นะครับพอ800นี่หมดเนี่ยพวกเราเห็นอะไรยังครับว่าถ้าเราเสียอากรไปตั้งแต่แรก 1,000 เนี่ย เราโดนค่าอากรขาเข้าเนี่ยนะครับไปเต็มๆเลย